ก่อนที่เราจะร้องเพลงนะครับขอคุยกันก่อนนะฮะ วันนี้นะครับยินดีนะครับแล้วก็แฟนคลับรุ่นนี้เราเจอกันบ่อยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างแฟนคลับน้องกันเนี่ยนานๆทีเราจะได้เจอกันทีหนึ่งนะครับก็ยังไงก็ขอ ถ้าหากว่าเพลงไหนร้องได้นะครับช่วยกันร้องด้วยสักนิดนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับผมนะฮะเราก็มา ลงเรือลำเดียวกันแล้วนะครับในคืนนี้ นะครับอ่ะ ด้วยความที่คอนเซ็ปต์ของ วันนี้นะครับเป็นคอนเซ็ปต์ของเพลงรัก ทุกฤดูเพราะฉะนั้นนะครับด้วยความที่ผมเป็นคนเลือกเพลงก่อน เราก็เลยเลือกเพลงฤดูไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ฤดูนี้ฤดูอะไรครับ ผมแทบจะไม่อยากถามคำถามนี้เลยนะครับเพราะว่าหลายคนก็จะบอกว่านี่ฤดูหนาวนะครับเพราะหนาวมากโทรศัพท์ใครครับ ช่วยปิดโทรศัพท์ด้วยนะครับ โทรศัพท์เป็นของพี่ไก่เรานั่นเองนะครับเจ้าของวงนี่เอง <laughs> นะครับอ่ะนะครับ เราจะเริ่มนะครับจากเพลงในฤดูนี้ก่อนนะครับฤดูร้อนนะครับ ฤดูร้อนครับมา สังเกตจากดอกทานตะวันที่เบิกบานนะครับ ฤดูร้อนในปีนี้ใครมีแผนจะไปเที่ยวทะเลบ้างยกมือขึ้น ผมไม่ไปเพราะมันหนาว บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทาง หยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่าว่า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไปว่ายืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ โอ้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 ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ โอ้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  หยุดทั้งหัวใจ เดินต่อไปไม่มีแสงดาวโอบกอดน้ำตา โอบกอดหัวใจด้วยความเศร้าว่าทุกคนฉันเดินหลงทางอยู่กลาง คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไปว่ายืนมองท้องฟ้า ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ ยืนมองท้องฟ้า ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ ฤดูร้อนไม่มีเธอว่าเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ ขาดเธอ เป็นไงบ้าง มีใครยังหลับอยู่ไหมครับ ช่วยยกมือขึ้นหน่อยได้ไหมล่ะ เยี่ยมมากเยี่ยมมากอันนี้เป็นเพลงแรกนะครับปลุกให้ตื่นก่อน ถึงหัวใจ เปิดออกไปให้ลืมเรื่องราว รักรา เปิดออกไป ไม่เป็น เช่น เดิม